สวัสดีค่ะพบกับแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้แอมจะพามาดูเจ้าตัวนี้เลยนี่ค่ะ ตัวนี้คือพลาสติกคลุมดินนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ตัวพลาสติกคลุมดินแบบนี้นะคะ มีสองด้านแบบนี้ ตัวพลาสติกคลุมดินแบบนี้นะคะ เอาไว้ใช้คลุมป้องกันวัชพืชขึ้นนะคะ ของที่ร้านเรานะคะ ตอนนี้จะมี2แบบแบบเจาะรูกับแบบไม่เจาะรูนะคะ ตัวแบบไม่เจาะรูเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ขนาดนะคะ ก็คือขนาด 80 เซนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นขนาดนี้เลย 120 เซนค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ120 เซนนะคะ แล้วก็ขนาด 100 เซนนะคะ มี 3 ขนาด ตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบไม่เจาะ มีความยาวทั้งหมด 400 หลา หรือประมาณ 360 เมตร คร่าวๆนะคะ ต่อไปนะคะมาดูแบบเจาะรูกันบ้างนะคะ แบบเจาะรูจะมีแบบ 2 แบบนะคะ แบบเจาะรูจะมีเจาะ 30 เซนกับเจาะ 40 เซนนะคะ แบบเจาะ 30 เซนจะลักษณะประมาณนี้นะคะ ซึ่งแบบเจาะ 40 เซนก็จะเป็นแบบเดียวกันแค่ระยะรูที่เจาะแบบนี้ก็จะห่างขึ้นอีก 10 เซนเนาะ ลูกค้าสามารถใช้คลุม แล้วก็ปลูกพืชตามรูนี้ได้เลยนะคะ ร่องของลูกค้าก็จะไม่มีวัชพืชขึ้นนะคะ เนื่องจากเราเอาตัวนี้ไปคลุมแล้วเนาะ หน้าดินก็ยังชื้นอยู่นะคะ แล้วก็พวกนี้นะน้ำจะไม่ซึมผ่านได้นะคะ เวลาเจาะรูแบบนี้แล้วปลูกลงไปปลูกพืชลงไปนะคะ ก็สามารถรดน้ำตรงนี้ได้ ส่วนตรงอื่นที่เป็นวัชพืชก็จะไม่โดนน้ำแล้วก็จะไม่เติบโตนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ inbox ด้านล่างเลยนะคะ หรือ สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ